กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ มีวิสัยทัศน์ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ พันธกิจ ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานทุกหน่วยงาน บริการอย่างกัลยาณมิตร เอกลักษณ์บริการดี มีจิตอาสา ขอบข่ายภารกิจกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สอง ส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการเกี่ยวกับการจัดเตรียมข้อมูลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของบุคคลครอบครัว องค์กรชุมชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่น สาม ประสานและส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถจัดการศึกษาสอดคล้องกับนโยบายและมาตรฐานการศึกษา สี่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสมารถพิเศษ ห้า ส่งเสริมงานการแนะแนว สุขภาพอนามัย กีฬาและนันทนาการ ลูกเสือ ยุวกาชาด เนตรนารี ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร ประชาธิปไตย วินัยนักเรียน การพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน และงานกิจการนักเรียน หก ส่งเสริมสนับสนุนการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เจ็ด ส่งเสริมงานกิจกรรมพิเศษและงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แปด ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติด และส่งเสริมป้องกัน แก้ไข และคุ้มครองความประพฤตินักเรียนนักศึกษา รวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เก้า การดำเนินงานวิเทศสัมพันธ์ สิบ ประสานส่งเสริมการศึกษากับการศาสนาและการวัฒนธรรม สิบเอ็ด ส่งเสริมแหล่งการเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมทางการศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่น สิบสอง ประสานส่งเสริมสถานศึกษาให้มีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน สิบสาม ส่งเสริมศึกษาวิเคราะห์ ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย สิบสี่ งานสู่ความปลอดภัย สพป.ขอนแก่น เขต สี่ ดูแลระบบความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center สิบห้า งานกองทุนช่วยเหลือนักเรียน สังกัด สพป.ขอนแก่น เขต สี่ สิบหก การสร้างโอกาสทางการศึกษา ดำเนินงานโครงการ พาน้องกลับมาเรียน สิบเจ็ด งานส่งเสริมการศึกษาประชาธิปไตยในโรงเรียน ภายใต้การนำของนายชาญกฤษ น้ำใจดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ นางกนิกา สายองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต ห้า ช่วยปฏิบัติราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ มีบุคลากรในกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาจำนวน เจ็ด คนดังนี้ นางสาวสุพิศรา พรหมเทศ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา รับผิดชอบกำกับติดตาม ตรวจสอบ ให้คำปรึกษาแนะนำ แก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานของกลุ่ม และงานนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักวิชาการศึกษาชำนาญการจำนวน สาม คน ดังนี้ หนึ่ง นางอำนวยพร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาชำนาญการรับผิดชอบงานการคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่น งานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สอง นางสาวรุ่งนภา อนุศรี ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รับผิดชอบงานการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน งานเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ โครงการอาหารกลางวัน งานสถานศึกษาสีขาวงานโรงเรียนปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ สาม นางสาวสินีนาฏ มหาวงศ์ ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการ รับผิดชอบงาน งานส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการพาน้องกลับมาเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติด งานทะเบียนหลักฐานการศึกษา พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน คือ นางสาวอัญมณี แสงจันทร์ ตำแหน่ง นักจิตวิทยาโรงเรียน รับผิดชอบงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษาการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ลูกจ้างชั่วคราวช่วยราชการ จำนวน สอง คน คือ หนึ่ง นายมาก มุมไธสง ตำแหน่งธุรการโรงเรียน ช่วยราชการ รับผิดชอบงานธุรการ งานส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมทัศนศึกษา งานส่งเสริมกีฬา งานส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยสภานักเรียน และ สอง นางสาวดาวเรือง สุวรรณประเภา ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ช่วยราชการรับผิดชอบงาน งานเลขานุการ รองผอ.สพป.ขอนแก่น เขต สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ ได้การจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการระดมทุนน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้ง ของอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือโรงเรียน นักเรียนครอบครัวนักเรียน และผู้ประสบภัยน้ำท่วม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย นำโดยท่านชาญกฤษ น้ำใจดี ผู้อำนวยการสพปขอนแก่น เขต สี่ พร้อมด้วย นายวิโรจน์ ค้อไผ่ รอง ผู้อำนวยการสพปขอนแก่น เขต สี่ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประธานกลุ่ม ผู้บริหารสถานศึกษา นำน้ำดื่ม ข้าวสารอาหารแห้ง ของอุปโภคบริโภค และมอบเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย ศูนย์จุดห้า วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านโนนเชือก และโรงเรียนบ้านท่ามะเดื่อ และวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนบ้านพระบาทท่าเรือ โรงเรียนบ้านภูคำเบ้า และโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าคา และลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานกองทุนช่วยเหลือนักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ได้ประชาสัมพันธ์การจัดตั้งกองทุนให้โรงเรียน ต่อกลุ่มโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดทราบ จากการประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้จิตศรัทธาร่วมสมทบเงินเข้ากองทุน ทั้งหมดรวม สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท การรับนักเรียนการสร้างโอกาสทางการศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สพปขอนแก่น เขต สี่ ร่วมกับศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ Business for Young Program บี วาย พี เพื่อสร้างโอกาสและความพร้อมให้นักเรียนที่เลือกเรียนต่อสายอาชีพ การมีงานทำในอนาคตของตนเองให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การลงนามข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกศนทั้ง ห้า อำเภอ เพื่อการสร้างโอกาสทางการศึกษา ตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดค่ายทักษะชีวิตนักเรียนให้รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การใช้ความรุนแรง และการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ณ สวนสัตว์ขอนแก่น อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้